สวัสดีครับกลับมาช่อง Channel Big Way I Am นะครับ ก็วันนี้ก็มาจะเป็นอีกรายการหนึ่งเรียกว่า Big Unbox แล้วกัน ผมให้รายการนี้เป็น Big Unbox ก็คือผมจะมาเปิดกล่องผมซื้อของอะไรมาก็จะมาโชว์ให้ดูว่า คือไม่ได้อวดอะไรแต่แค่อยากมารีวิวสิ่งของที่เราแบบเออซื้อมามันดีไม่ดีแล้วเผื่อใครอยากซื้อก็ซื้อนะครับ ก็วันนี้ก็จะ มารีวิวอะไร Unbox อะไรกันก็เข้ารับชมได้เลยครับ เป็นไงกันบ้างครับผมเปิดกล่องก็คือ PlayStation สี่ นั่นเอง ก็ตอนนี้ถ้าเผื่อเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้ถ้าเผื่อใคร อยู่ในช่วงเขาเรียกว่าช่วงต้องอยู่ work from home ก็ผมว่า PlayStation สี่ เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีเลย คือที่ผมเลือกมาก็เพราะซื้อว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโปรของ PlayStation สี่ สี่เห็นไหมผมก็ซื้อ PlayStation สี่ Pro หนึ่งเทราไบต์มา ถือว่าคุ้มนะ ด้วยราคา หนึ่งหมื่น เก้าร้อยเก้าสิบ บาท อืม ก็คือตอนนี้มันลดอะ ถ้าถ้าบางคนแต่บางคนก็อยากได้ Nintendo Switch นะครับ แต่ช่วงนี้ Nintendo Switch เหมือนราคามันขึ้น ก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันเหมือน <laughs> อยู่ดีมีไข้หวัดอยู่ดีราคาขึ้นแต่ PlayStation ถูกลง คือผมก็แนะนำว่าให้ไปดูร้านสักร้านหนึ่งที่ดีๆหน่อย บางร้านอาจจะขนาด PlayStation สี่ เนี่ย บางร้านเนี่ยอาจจะบวกราคาเลยนะแต่ครั้งนี้ก็แนะนำว่าให้ลองไปดู อย่างผมเนี่ยผมซื้อสั่งมาจาก ร้านชื่อว่า เอ็น เอ ที Project ก็ลองเข้าไปเสิร์ชดู ตอนนี้เขายังยังมีราคานี้อยู่ ถือว่าคุ้มมาก แล้วก็ผมซื้อมาเนื่องจากมันพรุ่งนี้วันนี้ห้าเมษายนวันเกิดผม ผมก็เลยเออซื้อมาให้ของขวัญของตัวเองหน่อย โดยราคาถูกๆอย่างนี้ แล้วแถมได้สองเกมเลยนะ ดูดิ นี่ God of War กับอีกเกมหนึ่งเห็นไหม สองเกม เล่นแบบโหลดเกมหนึ่งคุณเบื่ออีกเกมหนึ่งแล้วก็ ในช่วงนี้เกมของ PlayStation สี่ PlayStation สี่ เนี่ยก็ลดลดมากบางอันก็แบบเหลือแค่ห้าร้อยบาทอะ หรือไม่คุณก็โหลดออนไลน์ในเครื่องมันก็ได้ โอเคครับ ก็ ยังไงช่วงนี้ก็มันเหมาะกับช่วงนี้พอดีก็คือ คือมันเป็นช่วงไวรัสโคโรนาครับคือมันก็ดีทำให้เราแบบอยู่บ้านเออไม่ได้ออกไปไหน ก็อย่างที่ทางเราควรนะครับก็ควรกักตัวอยู่ที่บ้านให้ดีที่สุดไม่เป็นที่เดือดร้อนใครแต่ถ้าใครแบบเออไม่มีงบก็หาอะไรทำเล่นเกมมือถือก็ได้ มันก็สามารถช่วยให้หัด หัดกินร้อนช้อนของเราเอง ไม่ต้องช้อนกลางแล้วตอนนี้มันใช้ช้อนกลางไม่ได้ก็ถ้าเราก็ใช้ของตัวเองก็เน้นกินของร้อนนะครับเพื่อไม่ให้แบบมีเชื้อโรคถ้าเราเน้นแบบของเย็นอะไรอย่างเงี้ยเชื้อโรคมันชอบ เราก็เซฟตัวเองเอาไว้ดีที่สุดก็ไม่รู้ว่ามันจะอีกนานแค่ไหนแต่เราก็ต้องสู้นะครับในช่วงนี้ ครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวผมค่อยคลิปต่อไปอาจจะเป็นการรีวิวของไอ้ PlayStation PlayStation สี่ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาเล่น อันนี้ก็มาพูดให้ฟังครับ ช่วงโปรดีๆ ก็ไม่ได้มีไม่ได้สปอนเซอร์อะไรทั้งนั้นครับแต่แค่ซื้อเพราะมันราคาถูกแล้วเว็บเขาก็ดีมันมีหลายเพจอะ ลองลองเข้าไปดูครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ ยังไงผมก็จะมาแกะลองเล่นดูในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ